สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ วันนี้เอ็มไม่ได้พามาเที่ยวที่ไหนนะคะ แต่ว่าจะพามาสักปากนี่ค่ะ ขี้เกียจทาลิปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่า ผลที่เอ็มสักมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นปากก่อนที่จะสักวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว สักเสร็จแล้วนะคะเอ็มจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามหรือว่าเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
ร้านป๊อกดีไซน์ตั้งอยู่ชั้นใต้ดินของห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ มาถึงเราก็เดินลงบันไดก็จะเจอกับร้านตั้งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ วันนี้เอ็มก็โทรจองคิวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยนะคะ มาถึงนะคะเราก็ทำการลงยาชาเลยค่ะ นี่ก็เป็นการลงยาชาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แอบกระซิบเพื่อนๆเลยค่ะสำหรับคนที่กลัวความเจ็บนะคะ ที่นี่พี่เขาใส่ใจรายละเอียดในทุกจุด ไม่เจ็บเลยจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็สักไปได้ประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่นี่พี่เขาสักใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเอ็มก็สักปากเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็หลังเสร็จทันทีนะคะ พี่เขาบอกไม่บวมแล้วก็ไม่ช้ำ สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
หลังจากสักเสร็จทันทีนะคะ ปากของเราก็จะมีสีช้ำๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วสีจะค่อยๆผลัดเซลล์ผิวลอกหลุดออกไปนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเช้าของวันที่หนึ่งที่เอ็มไปสักปากมานะคะ เอ็มก็ จะมีอาการบวมแค่นี้เองค่ะ ก็คือนิดเดียวแล้วก็ไม่มีการเจ็บปวดนะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามันจะตึงๆนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าจะผลัดเซลล์ผิวด้านนอกนี้ออกนะคะ อ่า ร้านเขาก็จะส่งวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นมาให้นะคะ ซึ่งอันดับแรกเราจะต้องงดทานอาหารรสจัดในช่วงสัปดาห์แรก หลังจากนั้นก็คือเวลาเราทานอาหารมื้อใดก็แล้วแต่นะคะ ให้เราทำความสะอาดโดยการบ้วนปาก แล้วก็ทำความสะอาดช่วงปากตรงนี้ของเรานะคะ เอ็มใช้น้ำเกลือ อ่าชุบสำลีแล้วก็ซับนะคะไม่ไม่เช็ดแบบนี้นะคะให้เราซับเบาๆซับทำความสะอาดเบาๆนะคะแล้วก็ใช้วาสลีนทาเพื่อที่จะไม่ให้ปากเราแห้งแล้วก็ทำให้ปากเราบำรุงปากของเราอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นการดูแลตัวเองเบื้องต้นเลยนะคะเราสามารถทำง่ายๆแล้วก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์เดียวนะคะปากของเราก็จะสวยแล้วค่ะอันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะซึ่งเวลาเราใช้สำลีชุบน้ำเกลือแล้วมาซับนะคะมันก็จะมีสีแดงๆจากปากของเราเนี่ยค่ะหลุดลอกออกไปบ้างนะคะแต่ว่าห้ามเพื่อนๆมาถูหรือว่าลอกแคะปากใดๆทั้งสิ้นนะคะมันจะทำให้ปากเป็นแผลค่ะแล้วก็สาเหตุที่หลังจากทานอาหารทุกมื้อให้เราบ้วนปากแล้วก็ทำความสะอาดริมฝีปากของเราโดยการใช้น้ำเกลือซับกระดาษทิชชู่หรือว่าสำลีนะคะแล้วก็มาซับที่ปากเบาๆเนี่ยค่ะป้องกันให้ปากเราไม่เป็นเริมนะคะเพราะว่าเวลาเราทานอาหารเข้าไปนะสิ่งสกปรกมันก็จะตกค้างอยู่ในปากซึ่งสัปดาห์แรกวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เราต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอ็มจะพามาดูในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่สองค่ะว่ามันจะหายบวมหรือว่าจะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งเอ็มจะ ไปอาบน้ำก่อนนะคะเพราะว่าตื่นมาคือหน้าสดเลยค่ะวันนี้ตื่นมาก็นี่เลยค่ะปากช้ำๆ ไปแล้วค่ะ เจอกันในเช้าวันที่สองของสักปากนะคะเอ็มก็ทำความสะอาดปากเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทาทับด้วยวาสลีนค่ะเพื่อที่จะทำให้ริมฝีปากของเราไม่แห้งนะคะเวลาเราพูดเรายิ้มอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เจ็บ เพราะว่าตรงที่เราไปสักมามันยังตึงๆอยู่แต่ว่าความบวมก็คือหายไปหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นวันที่สองนะคะหลังจากที่สักปากมาแล้วเดี๋ยวเอ็มจะมาให้ดูในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะว่าสีมันจะเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันจะเหมือนเดิมหรือว่ามันเป็นจะจะจะประมาณไหนเนาะวันนี้ก็ไปก่อนค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามที่เอ็มสักปากมานะคะซึ่งวันนี้ก็จะรู้สึกว่าความตึงของปากมันน้อยลงมากๆเลยแทบจะไม่ค่อยรู้สึกเวลาเราพูดแล้วนะคะแล้วก็ ตรงสีนะคะที่เป็นรอยสักข้างบนนะมันลอกออกเกือบหมดแล้วจากที่เราทำความสะอาดโดยการเอาสำลีไปชุบน้ำเกลือแล้วก็มาซับนะคะ ไอเซลล์ผิวตรงด้านบนเนี้ยเหมือนกับมันจะลอกออกหมดเลยนะคะตอนนี้ก็คือเหมือนกับสีที่มันติดปากเราจริงๆแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ เอ็มสักเป็นสีแดงอมส้มนะคะแล้วเวลาลอกมันก็จะออกเป็นสีชมพูทำให้ดูปากมีสุขภาพที่ดีนะคะแต่ว่าตอนนี้ปากมันยังคงแบบเหมือนรู้สึกจะถ้าเราไม่ทาวาสลีนมันจะรู้สึกเหมือนปากเราแห้งอยู่เพราะว่าเราใช้เข็มในการสักปากมานะคะเราก็ต้องดูแล เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับริมฝีปากของเราอยู่เสมอนะคะในช่วงเดือนแรกพี่ช่างเขาบอกมาว่าสีจะอาจจะมองดูไม่ชัดเจนว่า เสร็จแล้วสีมันจะเป็นประมาณไหนแต่ว่า ในช่วง เดือนแรกเนี่ยนะคะ สีมันก็จะซอฟต์ลงเนื่องจากว่ามันปรับสภาพเซลล์ผิวของเรา แต่ว่าพอมันผ่านไปประมาณเดือนนึงแล้วนะคะ สีมันก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้น แต่ว่าเอ็มเอ็มชอบสีนี้มากเลยนะ มันดูแบบสวยดีอะเหมือนเราไม่ต้องทาลิปสติกเลยนะคะ ทุกคนแบบทาวาสลีนหรือว่าลิปมันแล้วออกไปใช้ชีวิตด้านนอกได้เลยค่ะ หน้าเรานะคะ สดยังไงก็ปังค่ะ ตื่นมาคือแบบปากช้ำๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีที่ได้จากการสักมาในวันที่สามนะคะ ซึ่งข้างนอกลอกออกหมดแล้วนะคะ ของเอ็ม แล้วก็เวลาพูดเงี้ยไม่รู้สึกตึงปากหรือว่าเจ็บแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะที่เอ็มสักปากก็คือตอนนี้หายเป็นปกติแล้วนะคะ แล้วก็สามารถกินอาหารได้ง่ายขึ้น แล้วก็เราแต่ว่ายังคง หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือสีเขาจะเป็น สีชมพูแบบนี้นะคะ เอ็มก็ยังทาวาสลีน ซึ่งวาสลีนหรือว่าลิปมันเนี่ยหลังจากที่เราไปสักมาแล้วนะคะ เอ็มก็ทาไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ทาลิปแล้วเนาะ เพราะว่าสีที่ได้ก็คือนี่เลยค่ะ มันติดมากเลยค่ะ มันเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ทีนี้สีจะชัดขึ้นหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนแรกก็อยากให้คนที่ไปสักปากนะคะ บำรุงริมฝีปากของเราด้วยการทาวาสลีนหรือว่าทาลิปมันนะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จก็บ้วนปากแล้วก็ใช้น้ำเกลือซับสำลีแล้วก็มาทำความสะอาดริมฝีปากของเราในช่วงเบื้องต้นแรกๆด้วยนะคะ ป้องกันการเกิดเป็นเริมที่ปากเราหรือว่าเป็นแผลร้อนในหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าซึ่งการสักเราใช้เข็มจิ้มลงไปที่ปากมันก็จะทำให้เกิดมีแผลเล็กๆที่เรามองไม่เห็นชัดเจนนะคะ อย่างนั้นก็คืออยากให้ทุกคนดูแลความสะอาดในช่วงแรกนะคะ พอผ่านสักสัปดาห์ไปแล้ว อันนี้ก็สามารถทานอาหารที่มีรสจัดเพิ่มขึ้นได้นะคะ แล้วแต่บุคคลนะคะ แผลซึ่งมันแล้วแต่คนด้วยว่าจะ หายเร็วหรือหายช้าแต่ของเอมเนี่ยสี่วันเนี่ยก็คือปกติแล้วนะคะ แล้วเอ็มก็ทานอาหารที่มีรสจัดขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ถึงกับจัดมาก ไม่ไม่ได้ทานพวกส้มตำหรืออะไรที่มีรสจัดมากๆนะคะ ก็คือทานอาหารที่มันมีรสชาติมากขึ้น แล้วก็ยังคงทำความสะอาดช่วงริมฝีปากเหมือนเดิมนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะ ติดตามช่องเอ็มไว้นะ เดี๋ยวเอ็มจะมาอัปเดต ปากที่เอ็มสักแล้วตอนที่มันครบหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ฝากร้านป๊อกดีไซน์ไว้ด้วยนะคะ ร้านพี่เขาอยู่ตรงเซ็นทรัล อ่าปิ่นเกล้าค่ะ เดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ มีทั้งรถ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถโดยสารสาธารณะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีรถส่วนตัวนะคะ ก็สามารถขับไปได้เลยรถของอ่าร้านของพี่เขานะคะ ตั้งอยู่ชั้นใต้ดินเลยค่ะ ชื่อร้านป๊อกดีไซน์อยู่ใต้ดินเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ใครสนใจก็ไปอุดหนุนพี่เขาได้ค่ะ ช่างเป็นมืออาชีพได้รับถ้วยรางวัลในการสักด้วยนะคะ แล้วก็พี่เขาใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยค่ะ สักมาก็ได้แบบนี้เลย ไปแล้วค่ะ